ขี้เมาพากย์นำเสนอ บะหมี่เนื้อคน เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
คนอิหยังมางามคักแน่แท้ ปากกะเซ็กซี่ หน้ากะขาว
เฮีย บะหมี่แห้งสอง
กลับบ้านหรือแดกนี่
แดกนี่ ตั๋วตั๋ว ขอน้ำหลายๆ เด้อ
อ้าว บักห่านี่ มึงสั่งบะหมี่แห้ง
หยอกหยอก อะจุ้ย ผู้สาวอิหยังคือมานั่งเซ็กซี่แท้
ฮะ โสดผัวติดเด้อจ้า <coughs> เมียกู เมียกู
อะจุ้ย คือได้เมียบ่สมเจ้าของแท้ นางวันดีเป็นเมียของชายขายบะหมี่ ที่มีนิสัยละลิกละลี้ ยั่วผู้ชายไปมื้อๆ ส่วนชายขายบะหมี่มีชื่อว่าทองคำ ส่วนมากจะเอิ้นเฮียทองคำ เป็นคนบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า ขี้หึงเมียเป็นที่สุด บักขี้เหล้า ไทบ้านเอิ้นบักขี้เหล้า กินเหล้ามันเป็นหยัง คนมักกินเหล้า โอโอ เอเอ
เออ เฮีย เก็บตังค์แหน่ แซ่บคัก แซ่บคัก บะหมี่เจ้า น้ำซุปก็หอมหอม เนื้อก็เปื่อยเปื่อย แบบบ่ต้องหยำเลย ละลายในปาก บ่แซ่บจั่งใด เนื้อสูตรพิเศษเลย จักบาท จักบาท 40 บาทขาดโต ป๊าด บะหมี่อิหยังมาถืกแท้ แซ่บพร้อม เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยมาอุดหนุนอีก
เฮียครับ บะหมี่สอง
เฮียทองคำ บะหมี่หนึ่ง กินอยู่นี่
นับตั้งแต่เฮียทองคำมีสูตรเนื้อพิเศษก็ขายดิบขายดี ไปพร้อมๆ กับคนในหมู่บ้านที่หายไปเทื่อละคน เทื่อละคน คนที่หายไปล้วนแล้วมีแต่มาจีบนางวันดีเมียของเฮียทองคำ หลายๆ มื้อผ่านไป บักเสิร์ชได้มากินบะหมี่อยู่ร้านเฮียทองคำ บักเสิร์ชเป็นผู้บ่าวรูปหล่อ คารมดี จีบผู้ใดกะติดหมด เผอิญมื้อนั้นนางวันดีมาขายบะหมี่ซอยเฮียทองคำ
บะหมี่จ้า บะหมี่
บักเสิร์ชได้เห็นในเทื่อแรกก็ได้หมายตานางวันดีบักอย่างคัก
ป๊าด แม่ของลูกชัดๆ เลย ผู้สาวครับ มากินบะหมี่บ่ครับ เฮ้อๆ บ่ตอบ ตอบจั่งใดล่ะบักห่านี่ ผัวกูยืนเบิ่งอยู่ บะหมี่ร้านนี้แซ่บๆ เด้ครับ เขาเจ้าว่ามาดอก ข้อยก็เลยสิมาลองซิมเบิ่ง เฮ้อ ผู้สาวเป็นใบ้บ่ครับ บ่จ้า แล้วไปว่าแม่นเป็นใบ้ ผู้สาวมีแฟนแล้วบ่ครับ ก็อยากมีอยู่เด้ โสดแม่นบ่ครับ โสดแม่นบ่ โสดผัวติด แฮ่ มีผัวแล้วก็ซ่าง บักเสิร์ชบ่ติด ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้ว ฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก มึงบ่ติดแต่กูติด
ฮะ
กูคือขิวบักคนหล่อแท้มื้อนี้ เบิ่งแล้วผัวหนูคือสิบ่อนุญาต เฮ้ ข้อยลองเซิงซื่อๆ สิสั่งหยังสิแดกหยังก็บอกมา ครับ ผมเอาบะหมี่แห้งน้ำเยอะๆ มึงกวนตีนกูบ่บักน้อยๆ นี่ บ่ บ่ กูบ่ขายแล้ว ปิดร้าน หนี หนี ออกไปจากร้านกูเดี๋ยวนี้
เหตุการณ์ในมื้อนี้เฮ็ดให้เฮียทองคำโกรธแค้นบักเสิร์ชเป็นอย่างมาก
บึดจำบึด บึดจำบึด ห้วย บักห่านี่มันคือเป็นตาย้านแท้ บักปีศาจเอ้ย ไล่กูว่าแม่นทาส เฮ็ดกับกูบ่ดี เดี๋ยวกูก็สอยเมียมึง
เฮ้อ เสิร์ช บักเสิร์ชแม่นบ่นั่น มานี่เพื่อน มานี่
Sit down Sit down เพื่อน เอา เอา ยกก่อน ยกก่อน จั่งเว้ากัน เอา ยกอีก ยกอีกเพื่อน กูเมาแล้วตอนนี้ บ่ทันได้เว้าหยังกันอยู่ กูเมาแล้ว ให้แต่กูยกอยู่นี่
อย่าว่าจั่งซั้นเพื่อน กินนำกัน เออ โตมาแต่ไส
เฮ้ย เว้ามาละกูสูนว่ะ บักเฮียขายบะหมี่นั่นแหล้ว มันไล่กู ประสากูไปหยอกเมียมันซื่อๆ ว้าย มึงอย่าไปหาเฮ็ดเด้อเพื่อน บักเฮียทองคำมันหวงเมียมันคือหยังนี่ มึงรู้บ่ ผู้ใดไปจีบเมียมัน หายโตไปหมดเลย กูบ่ย้านดอก กูเมาแล้วมื้อนี้ มึงถ้าเบิ่งโลด บักหัวแดง กูสินำเมียมัน บักเฮียทองคำ เอ้า มึงบ่ย้านกูก็บ่ย้านคือกัน กูนำนำแหน่เด้อ
บักเสิร์ชกับบักหัวแดงได้พากันกินเหล้าจนมืดจนค่ำ พอบักเสิร์ชเมาจนได้ที่แล้ว จึงขอโตกลับบ้าน
บักหัวแดง กูเมือเฮือนก่อนเด้อ เดี๋ยวมันสิค่ำทาง
เอ้ย กลับได้จั่งใดเพื่อน นอนนี่ละ มันค่ำแล้ว
บ่ได้ บ่ได้เพื่อน ถ้าบ่ได้นอนเฮือน กูนอนบ่หลับ
เออ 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 กะซั้นมึงกะกลับดีๆ มึงอย่าผ่านทางเฮือนบักเฮียทองคำเด้อ
โอเคเพื่อน เทคแคร์เด้อ บายบายเพื่อน มีเมียเด็ก ต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย อย่ามัวเอาหูไปนา เอาตาไปไล่ ฮะ เอา ร้านบักเฮียทองคำตัวนี้ เอ้อ บ่มีผู้ใดอยู่ อาเชิบ อาเชิบ ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกเทื่อหนึ่ง ทางสะดวก อาชูชูชู เดี๋ยวสิหดร้านให้ สิได้โตไวๆ เอ๊ะ อิหยังวะ อิหยังคือเป็นเหนียวๆ วะ เอ๊ะ เต็มเต็ม ว้า เออ เสียงหยังวะ หรือว่า
สิเป็นเสียงผี
ว้าย ไปละเด้อ
นับว่าบักเสิร์ชนี่บุญหลายคักที่รอดเงื้อมือของเฮียทองคำแบบฟลุกๆ ในคืนนี้ก็เฮ็ดให้เฮียทองคำได้รับบาดเจ็บหลายเติบ แต่บ่ถึงตาย คาดว่าเฮียทองคำน่าจะแค้นบักเสิร์ชหลายขึ้นกว่าเก่า
ไอ้ทอง ตื่นตื่น มีเรื่องแล้ว โอ้ย แม่นหยัง มีเรื่องหยัง ตอนนี้เนื้อพิเศษเฮาจะหมดแล้ว มื้อคืนเป็นหยังคือไปนอนอยู่หน้าบ้าน ได้รับบาดเจ็บพร้อม จำบักเสิร์ชได้บ่ มื้อคืนมันมาหน้าร้านเฮา อ้ายว่าสิไปเมี้ยนเมามัน แต่มันรอดไปได้ เป้าหมายต่อไปเป็นมันนั่นล่ะ อ้ายแค้นมันหลาย ตอนนี้เนื้อเฮาก็สิหมดแล้ว เอาจั่งซี้เด้อ น้องวันดี เฮ็ดจั่งใดไอ้ทอง มานี่ มานี่ อย่ามาใกล้ๆ
และแล้วเฮียทองคำกับเมียก็ได้วางแผนที่จะเมี้ยนเมาบักเสิร์ช โดยให้นางวันดีเป็นนกต่อล่อบักเสิร์ชมาจัดการ
เก็ตบ่ อ่าฮะ เฮ้ กลิ่นอิหยังวะ คือหอมยั่วยวนหัวใจแท้ หอมคักหอมแน่แท้ กลิ่นมันสุดอยู่ตรงนี้ล่ะ ว้าย ร้านบะหมี่บักเฮียทองคำตัวนี้ หอมปานใดกูก็บ่สะแตกดอก เว้านำกูบ่ดีคัก ไปก่อน อยู่โดนเดี๋ยวกลิ่นบะหมี่มันสิติดโต มันสิอยาก มันสิอดใจบ่ได้ กินบ่ได้ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ตะหน่อย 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 เฮ้ อิหยังวะ อิหยังวะนี่ กิ้วกิ้ว เฮ้
และแล้วนางวันดีก็ได้โยนจดหมายถามทางให้กับบักเสิร์ช ในแลงมื้อนั้นบักเสิร์ชก็ได้ไปตามนัด โดยที่บักเสิร์ชบ่ฮู้เลยว่ามันเป็นแผนของบักเฮียทองคำกับเมีย
อิหยังวะ อยู่ไสวะ เฮาเป็นอิหยังวะ แฮ่ ตื่นแล้วบ่ บักเสิร์ช ว้าย บักเฮียทองคำ มึงมัดกูไว้เฮ็ดหยัง
กูสิเมี้ยนเมามึง กูก็มัดมึงตั่ว
ว้าย มึงสิเฮ็ดหยังกู ไอ้ทอง เฮาสิปาดตรงไหนมันก่อนดี ว้าย นางวันดี มึงก็รู้เรื่องกับมันบ่ แม่น ข้อยนี่ล่ะเป็นคนล่อเจ้ามา ว้าย สูสองคนรวมหัวตั๋วกูติ แม่นแล้ว บักขี้ปึก กูบ่ได้ปึก สูตั๋วกู กูก็เชื่อตั๋ว น้องวันดี ไปต้มน้ำให้มันเดือดๆ เลย เดี๋ยวอ้ายไปเตรียมของก่อน บักเสิร์ช มึงอยู่ซื่อๆ เด้อ อย่าตุกติก เชื่อมึงกูก็โง่ตั๋ว เฮ็ดจั่งใดดีวะ กูตายคักๆ มื้อนี้ ครูบา อิหยัง ย่างกายมาแต่ทางพุ้น ร้านบะหมี่เปิดบ่ บ่ บ่ ว่าสิไปกิน บ่ได้กินจ้อย โอ้ย โล่งอกไปทีวะ นึกว่ามันเปิด ไปหาส่งผักให้อีแม่ดีกว่า
บักหัวแดงก็ได้ย่างกายเฮือนเฮียทองคำ
อิหยังวะ เขียวๆ แวบๆ ว้า บักเสิร์ช บักเสิร์ชถืกเฮียทองคำจับมา เฮ็ดจั่งใดดีวะ จั่งสิซอยบักเสิร์ชเพื่อนรักได้ เฮียทองคำ ปล่อยบักเสิร์ชไปเถอะ เนื้อบักเสิร์ชบ่แซ่บดอก มันหยาบ เซาเว้า อย่าให้กูสูน เฮ้ยตายดับแนวคักๆ กูรู้สึกสิ้นหวังแฮง สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร บักหัวแดง อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวกูแก้มัดให้ โอ้ย กูดีใจคัก หมู่กูมาซอยแล้ว มึงรู้ได้จั่งใดว่ากูอยู่นี่ กูบังเอิญมาเจอ
เอ้ย สูพากันเฮ็ดหยัง
ว้าย คิดสิหนีบ่ ตายคู่แท้เฮาบักเสิร์ช
ผู้ใดมาเหยียบเฮือนกูแล้ว บ่มีทางได้ออกไป มาให้กูแล่เนื้อซะดีๆ อย่าให้ต้องใช้กำลัง
อย่า อาจารย์ เป็นจั่งใด คนเดียวสิมาสู้สองคนได้จั่งใด ฮึ รู้จักบักเสิร์ชน้อยไปซะแล้ว ฉายาบักเสิร์ชขาดเสือกนี่นี่ บ่ตายกะคางเหลืองละว่างานนี่
ในที่สุดบักเสิร์ชกับบักหัวแดงก็จัดการบักเฮียทองคำได้ เฮียทองคำก็ได้ไปชดใช้กรรมในคุกแบบบ่มีกำหนด